สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้แบงค์จะพามาดูรถโปรโมชั่นครับพี่รถที่คุ้มค่าเรื่องราคา คุ้มค่าเรื่องคุณภาพของรถนะครับมาพี่มาฟังคันแรกกันเลยคันนี้นะบอกว่าคุ้มค่ามากสุดคืออะไรเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับทุกคนใช้เยอะมากพี่คันนี้นะนี่ละผมคันนี้เลย Honda City 1.5 SV ปี 2014 ครับผมนี่เลยเป็นไงบ้างครับสวยมากนะคันนี้กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะพี่ กระจังหน้าเป็นโครเมียมจากโรงงานศูนย์ Honda เลยทีเดียวนะครับมีไฟตัดหมอกนะไฟตัดหมอกคือแต่งจากเป็นรุ่นมาเลยนะเป็นรุ่นของตัวรถเลยนะพี่คันนี้เป็นตัวสีเทานะครับเทามุกนะ ไม่ใช่เทาธรรมดานะครับเทามุกนะเป็นไงครับสวยไหมดูล้อแม็กกันหน่อยล้อแม็กกันหน่อยครับผม นี่เลยล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กนะผมขอบ15นะครับล้อแม็กแท้ด้วยนะ คันนี้แม็กจากศูนย์นะครับ Honda นะครับผมวันนี้ขอบ15นะครับ เป็นไงบ้างเดี๋ยวดูภายในครับพี่ภายในกันหน่อย มาดูรถปี 2014 ภายในโอ้โหเป็นเบาะหนังนะครับคันนี้ เป็นเบาะหนังครับพวงมาลัย multifunction นะครับพี่คันนี้ พวงมาลัย multifunction เบาะหนังเกียร์ออโต้นะเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 108 แรงม้าเครื่องยนต์4สูบนะครับคันนี้ เป็นเบาะหนังนะพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถปรับเสียงเพิ่มเสียงได้เลยนะคันนี้นะปรับโหมดได้เลยนะครับผมคันนี้เครื่อง 1,500 นะครับเบาะหนังแท้นะครับจากศูนย์เลยทีเดียวนะคันนี้ คอนโซลครับคอนโซลไม่มีรอยแตกงานะคอนโซลสภาพเดิมๆของ Honda นะครับแถมมีหน้าจอที่ลูกค้าติดมาแล้วนะครับคันนี้เป็นหน้าจอของ Pioneer ด้วยโหเครื่องนี้ประมาณเป็นเกือบหมื่นนะพี่คันนี้ ของ Pioneer ด้วยครับคันนี้ มาดูข้างหลังกันหน่อยครับ มาดูข้างหลังกันหน่อย Honda City คันนี้นะ นี่คือข้างหลังนะครับ Honda City ข้างหลังที่นั่งกว้างขวางมากครับคันนี้ นี่เลยข้างหลังจะเป็นนะครับพี่คันนี้เป็น iVTEC นะครับเครื่อง 1,500 นะครับมีกล้องมองหลังมาด้วยนะครับคันนี้เป็น City นะครับมีตัวสปอยเลอร์ติดมาเลยสเกิร์ตแต่งรอบคันเลยนะคันนี้ รอบคันเลยครับเป็นไงบ้างสวยไหมครับพี่คันนี้สวยจริงๆครับนี่เลยนี่บอกว่าราคาคันนี้ประหยัดสุดๆนะครับตอนนี้นะใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าคันนี้โปรโมชั่นตอนนี้นะครับเฉพาะเดือนเมษายนนี้นะมาเรามาฟังกันหน่อยนะโปรโมชั่นเฉพาะเดือนเมษายนคันนี้อยู่ที่ราคาที่ 399,000 บาทนะครับพี่จากปกติราคา 459,000 บาทพี่คันนี้นะครับบอกว่าโปรโมชั่นช่วยดาวนะครับเหลือเพียงแค่ 399,000 บาทพี่โอ้โห ผ่อนสบายๆเลยนะซิตี้พี่ราคาป้ายแดงประมาณ 700,000 กว่าบาทครับเหลือเพียง 399,000 บาทครับคันนี้รถปี 2014 1.5 SV ครับใครสนใจคันนี้พี่นะครับโทรหาผมได้เลยหรือ add ไลน์ผมได้เลยนะที่เบอร์ 094-526-0324 นะบอกว่าคันนี้ใหม่เอี่ยมมากใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับทั้งสวยทั้งแบรนด์หลักด้วยนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้กลับสวัสดีครับ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ